วันนั้น ที่เราฝันมีกันอยู่เคียง เสียงเธอพร่ำบอกว่ามีเรากันเท่านั้น
ค่ะ
30 30 30 30 30 5 5
โอ้สวยค่ะสวย
และทึกและตึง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 หมุน เออกันจัง
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องกระจังค่ะ
นางก็จังมาทำอะไรที่นี่ครับ
มา เดินภาพไหม
เอาเดินผ้าไหมเอาเดินให้ดูก่อน เดินแบบผ้าไหมเอาเดิน เอาเดินแบบผ้าไหมแทน ทุ่งหญ้า แทนนั้นแทนที่ประเทศหนึ่งนะครับ ไม่บอกว่าประเทศไหนนะครับดูสิครับโรแมนติกขนาดไหนมาดูกัน อันนี้แม่ เอาเริ่มอย่างนี้เลยเนาะ สามต้น อ่ะสามต้นอ่ะเดี๋ยวทำแม่แบ่งกันคนละหน้า เอาละครับเราจะมาดำนากันนะครับ พี่โป้จิ้ม สลับหมดแม่ Today we are at the farmer at บ้านโคกสูงนะครับ บ้านโพนสูง sorry บ้านโพนสูง ถอยๆนะครับเห็นไหมครับ
ไปเราไปเดินเล่นทุ่งนากันดีกว่าหนูเคยเดินทุ่งนาไหมมา
ไปเดินเล่นทุ่งลาเวนเดอร์ นี่คือมะนาวนะครับมะนาวของลุงสืบนะครับ
ดกเลยค่ะอาจารย์
ลุงสืบปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้นะครับไร่นาสวนผสม มีทุกอย่างจริงๆเลยนะครับ มองมาทางไหนก็มีแต่ของกิน ทุกอย่างอยู่รวมกันหมดเลย มาชมนะครับบ้านลุงสืบป้าเพนนะครับบ้านหัวแรดนะครับ เห็นไหมนะอยู่ไหมครับ สวยงามมาก มองเห็นทุ่งนาแล้วก็สวนผักสวนผลไม้นะครับ